ไปกับมือนะเนี่ยแต่ว่า คนเขาทำมาหากินแล้วจะมาก่อกวนเพื่อ
อ่านี่วิน บี ที เอส สุขุมวิทอโศก บี ที เอส นะอ่า เขากำลังทำผิดกฎหมายอยู่ตอนนี้
ผิดกฎหมายพูดดีๆด้วยนะครับฟ้องกลับด้วยครับผมฟ้องกลับด้วยครับ
อ่ากลับรถในที่ห้ามกลับนะ กลับรถในที่ห้ามกลับ
อัดคลิปพวกผมไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยฟ้องกลับนะครับ
เนี่ย มันมีป้ายมันมีป้ายมันมีป้ายห้ามกลับรถอยู่แต่เขาก็กลับกันทุกวันนะกลับเป็นประจำอันนี้
มาดูด้วยเขากลับมารับเขาก็ดูอยู่
มันผิดก็ว่าไปตามผิดตามกฎหมายนะ อันนี้ก็ว่าไปตามผิดมันอาจจะเกิดทำให้เกิดอันตราย
ไหนอะกลับไหนอะกลับไหนอะพูดจาแล้วกลับไหน
อาจจะเกิดอันตราย ต่อทรัพย์สินและชีวิตของคนสัญจรไปมาไปมาด้วยนะเพราะว่าผมเองก็ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้อยู่
กลับอะไรอะ
ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันไม่มีใครรับผิดชอบผมนะโอเคป่ะ เออ มันก็มีแค่นี้
ต้องหลองมาก่อกวนวินกวยโดนเขาไล่ออกจากวิน
เออ ก่อกวนอะไรอ่ะดูเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ยป้ายขาวลูกน้องมาเฟียโดนไล่ออกก็มาก่อกวนที่วินครับ
นี่ เอออ่าดูให้เขาพูดไปนะ
ผมจะบอกอย่างนี้เลยครับ
อ่าเขาพูดไปเดี๋ยวผมไปแจ้งความเขาให้พูดมีอะไรก็พูดไปอ่ามีอะไรพูดไป
ลูกน้องไอ้ลูกน้องมาเฟียโดนไอ้พวกผมไล่ออกจากวินแล้วมาก่อกวนที่วินครับพี่
มีอะไรพูดไป อ่า อ่าอ่าอ่า ก่อกวนเออดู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 
เออ พวกผมไม่ให้ขับเนี่ยมาก่อกวนมาถ่ายคลิปอะไรอ่ะจะมาถ่ายคลิปหาเรื่องอะไรอ่ะ
อ่า พี่พี่แชร์ไป ผมไม่ได้ถ่ายเขานะผมถ่ายนี่จราจราจรเห็นปะ
เออ
เขากลับรถในที่ห้ามกลับเห็นปะ
ไอ้เนี่ยเราถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอกูไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายเนี่ย
เนี่ย เขาอยู่ดีเขาไม่พอใจเห็นปะ ไม่พอใจเห็นปะ
ไปหาทำมาหากินของมึงเหอะกู
อ่าเออให้เขาพูดไปไม่มีอะไรวินมันทำร้ายใครง่ายก็เอา
เออใครทำร้ายอะไร
เออ
เอาเฉพาะคนดี
อ่ะ
เออ
คนเหี้ยไม่เอา
เออคนนี้
เอาเหรอเออคนนี้เขาบอกคนอะไรนะ โดโดโดเก๋าด้วยเป็นไง
ไม่เอาไม่เอาหรอก
เก๋าเลยเออ
ถ้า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 เอาดีอะ
เมื่อกี้พูดใหม่ดิ เมื่อกี้พูดใหม่ดิ
เขาเอาคนดีๆเข้าขับไม่เอาคนมา
เออ
เออไอ้มึงก็ไปดิเว้ย
โวยวายผู้โดยสาร
อะไรอ่ะ
ไล่ออกจากวินแล้วมา
อะไรอ่ะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่อะไรนั่นแค่
ขับทำไมอ่ะมีไฟขาว
อ่าคุณพูดไปคุณมีพระพูดไป
ไฟมาถ่ายเนี่ยมาถ่ายเนี่ยได้รับอนุญาตเปล่า
ผมไม่ต้องขออนุญาตนะคนกระทำผิดกฎหมายอ่ะพลเมืองดี
ไม่ขออนุญาตไลกฎหมายมีอยู่มาถ่ายคลิปเขาถ่ายตัว
พลเมืองดีรู้เปล่าคุณฟังนะพลเมืองดีคนขับรถขึ้นฟุตบาทนะ
พลเมืองดีอะไรอ่ะ พลเมืองดีอะไรมึงขับย้อนสอนขับขึ้นรถบาทจะให้กูมาจะให้ดูไหมล่ะเออ
อ่าเอามาว่ากันเอามาว่าเอามาว่ากัน
เอาป้ายขาวแล้วก็ด่าผู้โดยสารเลยมาขับที่วินก็ด่าผู้โดยสาร
เอาคุณหลักฐานมา
เดี๋ยวจะเอาผู้โดยสารมาให้ดูเลยครับเวลาขับมันมีปัญหาผู้โดยสาร
เอาหลักฐานมาเออเอามา เอามาเอามาเรียกมา
ไอ้เหี้ยโกไอ้ เออ
เออ
ไอ้เหี้ยมาขับวินมาขับที่วินก็มาสร้างปัญหาที่วินครับ
อันนี้นะเปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องเห็นปะ
มาหาเรื่องมาหานู่น
ผมไม่ได้มาวิ่งบินนี้แล้วนะผมก็ไม่ยุ่งอะไรนะ
หาเรื่องคนที่เขาโดนไล่ออกก็ไม่พอใจ
แต่เนี่ยคือแบบว่า
หาเรื่องเขามาถ่ายวิดีโอจะ
เขาอ่ะพยายามสร้างเรื่อง
หาเรื่องเขา
เนี่ยกลับรถที่ห้ามกลับเห็นปะเขาก็พูดไปเอาพูดไปพูดอีกพูดเยอะๆอ่าพูดเยอะๆผมว่างผมมีเวลาว่าง
โอ้ ไปหาทำมาหากินเถอะเว้ย เออกูก็ว่างเหมือนกันแหละไอ้ตายอ่ะ
ผมมีเวลาว่างเออเอาไหนบอกว่ารีบไม่เหรอหาเงินไม่เหรอ
มึงอะไปหาเงินเถอะหาเงินให้ลูกเมียเถอะอย่ามาเสียเวลาเลยคุย
ใช้หนี้ไม่หาเงินใช้หนี้ปะ อ่าไม่เป็นไรผมมีเวลาเยอะ
เขาไม่ให้ขับป้ายขาวมึงก็ไม่ต้องขับสิ
ผมมีเวลาเยอะผมมีเวลาเยอะ
มึงมาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปปรับที่สอนอแค่นั้นแหละตามตามหลักฐานไม่ว่ากัน
ตามอ่ะกูว่าตามกูก็ส่งให้คลิปของมึงแหละไม่กูไปปรับให้เขาปรับเหมือนกัน มึงปรับกูกูก็ปรับมึงอ่ะอ่า
เออ
ตังจ่าย กลัวที่ไหนอ่ะ
อยากเกิดไง
อ๋ออย่าเกิดเกิดดิอย่าเกิดเกิดไปดิ
คนมันอยากเกิดอยากคนมันอยากเกิด คนมันอยากเกิดนะ อ่าชอบมันชอบแบบเนี้ย
เออกูชอบอ่ะเออกูชอบ
เออชอบชอบเออเออยังไงก็ได้
ชอบกูชอบอ่ะ กูยังไงก็ได้ยังไงก็ได้เออ
เออ นอกนอกรอบตอนนี้ก็ได้
เอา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 ดิเอาดิเอาดิ
เออเออเราเก่งไหมเก่งไหม
เราเรากูไม่สนอยู่แล้วจะหมัดจะมวยจะมีดจะคุยอะไรอ่ะมาดิเออมาดิ
เออเออเออ เอาดิ
กูไม่สนอยู่แล้วเฮีย
เอาดิเอาดิ
เอาดิมึงก็เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาดิ วัวที่ไหนอ่ะเอาดิ
เออเอาดิ
เอาดิ
รอตำรวจมา
เออ
ไม่ใช้แรงไม่โง่ควายเหมือนมึงหรอก
เออใครควายอ่ะใครควายอ่ะใครโง่ใครควายอ่ะว่าให้ควายอ่ะเมื่อกี้ว่าให้ควายอ่ะ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
ใครควายอ่ะเอาดิ
อ่าดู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 
อ้าวกี้ว่าผมควายนะครับว่าผมควายนะครับอ้าว
อ่าคุณคุณคุณซาเวียผมตั้งนานแล้วนะคุณซาเวียผมตั้งนานแล้วนะคุณซาเวียผมตั้งนานแล้วนะคุณซาเวียผมนานแล้วนะ
ด่าควายนะครับ ด่าควายครับอ่า อ้าวซาเวียอะไรอ่ะครับด่ามาถ่ายคลิปเนี่ยใครถ่ายครับ
อ่าทำให้เกิดทำให้เกิดผมโทสะนะทำให้เกิดโทสะ
อ้าวเอาดีครับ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 
อ่าอ่าเนี่ย อาจจะเกิดอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตผมนะ
เอาดีครับ เอาดีครับเอาดีครับไอ้ควายเอาดีครับ
ผมเพื่อความปลอดภัยนะ เพื่อความปลอดภัยนะ
เอาดีครับเอาดิ เอาดิ
ความปลอดภัย
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาดิ
ยังไงอ่ะหาเรื่องยังไงอ่ะ
อ่ะ เรื่องพวกกูแค่กูไล่ออกจากวินเนี่ยมาหาเรื่องอ่ะมาเนี่ยเหรอ
อ่ะอ่ะ
อ่ะดิ
อ่ะดิอ่ะ
เอาดิไอ้สัตว์
อ่ะ
อ่ะ
เอายังไงอ่ะ
อ่ะ
ดูดิเราต้องการด้วย
เอาดิ
เราต้องการอ่ะดูดิ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยดูไว้ครับแม่โดนลูกผมไล่ออกจากวินป้ายขาวเนี่ยแล้วมากวนลูกผมเนี่ยมาถ่ายอ่ะ
เออ เออ กวนยังไงกวนยังไงถ่ายยังไง
ใครมึงมาถ่าย
ทำผิดหรือเปล่าทำผิดหรือเปล่า
ฮะ มาถ่าย มาถ่ายทำไมไอ้เหี้ยสิทธิส่วนตัวสิทธิส่วนตัวส่วนตัวพวกกู
ทำผิดหรือเปล่า ทำผิดหรือเปล่า
อ้าวทำผิดไม่ผิดมันเป็นเรื่องของกู
คือฟุตบาทผิดเปล่า
พวกกูไม่ได้ขึ้น
อ่ะกลับรถผิดไหม
อ้าวแล้วเมียกลับรถนั่นก็ว่าไป
อ่ะก็กูใช้รถใช้ถนนกูมีสิทธิ์นะ
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อ่ะก็ทำให้เกิดความรำคาญไง
กูก็ดูการจราจรกันอยู่กูก็ตามกฎกันอยู่
อ่ะตามกฎอะไรมันผิดกฎหมายมันผิดกฎหมาย
อันไหนผิดก็ว่าผิดอ้าวแล้วมึงถ่ายใครมึงถ่าย
มันกลับรถผิดกฎหมายเข้าใจเปล่า
ใครมึงถ่ายอ้าวผิดก็ว่าส่วนผิดนะกูไม่ว่า
อ่ะ อ่ะก็ผิดกฎหมายไง
แล้วใครมึงมาถ่ายใครไม่ถ่ายอ้าวผิดกฎหมายอะไร
อ่าเรื่องของกูกูมีสิทธิ์ของกูมึงเป็นใคร
ผิดอะไรอ่ะ
เอาถามหน่อยเขาเป็นใครเนี่ยอยู่ดีมากูถ่าย
ไอ้สัตว์มาถ่ายอะไรไม่ใช่หรอก
ฮะ
มันโดนไล่ออกจากวินมากวนพวกวินพวกผม
เอออันนั้นไม่เกี่ยวผมไม่ได้มาวิ่งแล้วอันนั้นผมไม่ได้มาวิ่งแล้ว
เออ เราวิ่งมากวนไงมันก็มาซาเวียไงมาหาเรื่องกูไง
ผมไม่ได้มากวนกวนอะไรซาเวียยังไง หาเรื่องยังไง
มาหาเรื่องว่าจับผิดนู่นนี่นั่นไอ้สัตว์ใครก็ชอบ
อ่ะ อ่าผิดเปล่าผิดจริงเปล่าผิดจริงเปล่าถ้าไม่ผิดก็ไม่ว่ากัน
อ้าวผิดอะไรอ่ะ แล้วอะไรอ่ะ
ถ้าไม่ผิดก็ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวใครมึงมาถ่ายไอ้เหี้ยเนี่ยมึงมาถ่ายเนี่ยใครชอบฮะ
อ่ะ อันนี้กูถ่ายตัวเองกูถ่ายตัวเองกูถ่ายตัวเอง
ไอ้เหี้ย ใครมึงมาถ่ายกู
อ่ะกูถ่ายตัวเองอ่ะหล่อว่ะ
ฮะ ฮะหลอกกูไว้อะ
อ่ะ อ่ะ
ไอ้สัตว์
ยังไงวะ เนี่ยเออ
เอาไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ใครมึงถ่ายเนี่ยใครมึงถ่ายกูถามหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้กูถ่ายตัวเองแล้วมึงมึงไม่ไปอ่ะมึงไม่ไปอ่ะ
สิทธิส่วนตัวส่วนตัวมึงกูไอ้เหี้ย
เออมึงเพี้ยนนี่หว่าไอ้เนี่ย
ใครเพี้ยนอ่ะใครเพี้ยนอ่ะไอ้สัตว์ใครเพี้ยนอ่ะ
คนก็ยืนอยู่เฉย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยผักอกเว้ย
ใครเพี้ยนอ่ะเอาอ่ะ
ผักอกเว้ย
เอาเอาดิไอ้เหี้ยว่าใครเพี้ยนอ่ะอ่ะว่าใครเพี้ยนเมื่อกี้ว่าใครเพี้ยนอ่ะ
อ้าว เฮ้ยก็ดูดิ อ่าแล้วเพี้ยนจริงเปล่าวะเนี่ยคนคนดีๆเขาทำเปล่า
อ้าวใครเพี้ยนอ่ะใครเพี้ยนอ่ะ
คนดีๆเขาทำกันเปล่า
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวแล้วใครว่าว่าใครเพี้ยนอ่ะ
คนดีๆเขาทำกันเปล่า
อ่ะดิ
ฮะ
อ่ะดิ
ดูดิคนดีๆเขาไม่ทำกันนะแบบเนี้ย
อ่ะ ดิ
คนไม่ดีเขาไม่ทำกันนะเอาดิ
ดิเอาเออ เอาดิสัตว์
ฮะ
อยากมีปัญหากูจัดให้ได้เหี้ยอยากมีปัญหาพวกกูอยากว่าจะไม่อะไรแล้วสัตว์
อ่าก็เอาดิก็ได้ ก็ได้ ก็ก็ได้
ฮะ
ก็ได้ก็เอาดิ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
ไลฟ์สดอยู่เนี่ยรออยู่
เออไล่เลยเหี้ย
รออยู่ เอาดิ
เอาดิ
เอาใส่ก่อนดิรออยู่เนี่ย
เอาดิ เอาดิคุย
ฮะ ฮะ
เก๋าเหรอเหี้ยเก๋าเหรอไอ้สัตว์
อ่าเก๋าอะไรใครกันแน่ที่เก๋าอ่ะดูการกระทำอ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย เขาทาเขาขับกินมาหาแดกไอ้เหี้ยมาหาถ่ายอ่ะ
เออ อ่ะก็ทำไปดิทำไปดิทำไปดิใครทำผิดก็ว่าไปผิดเว้ย
อ้าว
ใครผิดก็ว่าไปตามผิด
ไอ้เหี้ยแล้วใครมึงถ่ายสัตว์เขาไม่รับอนุญาตไอ้เหี้ยที่ที่สุดโกมาถ่ายกูไอ้เหี้ย
อ้าวคนมันผิดอ่ะ อะไรส่วนตัวส่วนตัวก็ส่วนตัวไปกูถ่ายวิว
ถ่ายมั่วให้คนด่ากู
ถ่ายอะไรอ่ะคนทำผิดก็ทำผิดไปเออคนทำถูกก็ทำถูกไป ฮะ คนทำถูกก็ทำถูกไปผิดก็ว่าผิดใช่ป่ะจริงป่ะ ไฟเหลืองก็ไฟเหลืองถูกไปไฟขาวก็ไฟขาวก็ไม่ต้องวิ่ง
แล้วไงพวกกูไม่มึงขับมึงก็ไม่ต้องมากวนพวกกูดิ
เออก็ทำไมอ่ะคุณมีสิทธิ์อะไรอ่ะใครบอกว่ากวน
ไอ้เหี้ยป้ายขาวกูไม่ให้ขับอ่ะมึงมาถ่ายกินเนี่ยมึงก่อกวนมึงตั้งใจมาก่อกวนไอ้เหี้ย
ฮะ ก่อกวนยังไงก็ไปเอาตำรวจมาผมไปเอาตำรวจมา
ไม่ใช่มันตั้งใจมาก่อกวนครับ
ไปเอาตำรวจมา
นี่กูรู้แล้วแล้วไงมึงก่อกวน
ก่อกวนยังไงอ่ะแล้วถ้าผมเข้าไปที่วินนะแล้วผมไปโวยวายอะไรนะคือการก่อกวนว่า
เออ เอ้ามาถ่ายนะมาถ่ายเนี่ยใครไม่อนุญาตไอ้เหี้ยให้ถ่ายคลิปถ่ายพวกกูก็ไม่อนุญาตแล้ว
แต่เนี่ยถ่าย ถ่ายคนก็ทำผิดนะเว้ย ถ่ายคนก็ทำผิดอ่ะมันไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเข้าใจว่า
ไอ้เหี้ย ทำผิดไร โอ้ยหาอนุญาตอ่ะ
การขึ้นฟุตบาทอ่ะมอเตอร์ไซค์ฟุตบาทคุณก็มีสิทธิ์ถ่ายแล้วก็ไปแจ้งตำรวจได้เข้าใจว่า
มึงเนี่ยถ่ายผิดไม่ผิดอ่ะมันเป็นอะไรส่วนตัวไอ้เหี้ยเขาไม่ให้ถ่าย
แล้วการที่จะทำผิดกฎหมายเนี่ยมันเดือดร้อนคนอื่นเขาส่วนรวม
โอ้โหเดือดร้อนอะไรพี่พี่
เข้าใจว่า
พี่พี่
มันเดือดร้อนส่วนรวม
พี่ เนี่ย พี่พี่เนี่ย
เออมันเดือดร้อนส่วนรวมเนี่ยมันเป็นที่ของประชาชนเขาคนสัญจรไปมาไปมาเห็นไหม
เนี่ยถ่ายตัวเลย
ตอนเนี้ย เขากลับรถที่ห้ามกลับมันก็ผิดกฎหมาย
ไม่ใช่หรอกพี่มันโดนไล่ออกจากวินเนี่ยลูกน้องมาวงมาเฟียผมให้ขับป้ายขาวเนี่ยแล้วมาหาเรื่องพวกผมเนี่ย
หาเรื่องยังไงอ่ะ
ตอนอยู่ในวินก็มาหาเรื่องคนในวินไอ้คนป้ายขาวพอโดนพวกผมไล่ออกก็ไม่พอใจพี่มาหา
เออเอาเลยหาเรื่องยังไง ผมมีหลักฐานการกระทำผิดหมดนะ
แอบถ่ายอย่างงี้เออ
ใครที่ทำผิดกฎหมายนะ
เขาไม่เลยผมผมไม่ขับที่วินแล้วก็มาเนี่ยมาก่อกวนมาถ่ายโน่นนี้นั่นอ่ะใครชอบอ่ะ
อ่ะคุณจะพูดอะไรคุณพูดไป
อ่ะใครชอบมาถ่ายพวกกูอ่ะ
คุณจะพูดอะไรคุณพูดไปนะ
เออ
ไอเนี่ยคนทำผิดก็ว่ากันไปตามผิด
แล้วใครถ่ายเนี่ยเขาไม่ถ่ายพวกกูไม่ถ่ายเหรอไอ้เหี้ย
เข้าใจว่า คนทำผิดไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเข้าใจว่าผมไม่จำเป็นต้องขออนุญาต
สิทธิส่วนตัวส่วนตัวกูมาถ่ายที่พวกกูอ่ะ
เดี๋ยวให้ตำรวจตัดสินนะเดี๋ยวให้ตำรวจตัดสินเออเดี๋ยวผมจะถ่ายถ่ายรูปไป
ไม่ให้ตำรวจก็เป็นคนจัดการแต่ไม่ให้ไม่ให้มึงมาถ่ายมาถ่ายพวกกูอ่ะไม่ได้รับอนุญาต
ผมจะถ่ายรูปไปแจ้งขนส่งและแจ้งเขตและแจ้งตำรวจนะ
ของมึงก็มีขึ้นฟุตบาทป้ายขาวอ่ะเดี๋ยวพวกกูส่งไปเออ
เออไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไร คุณป้ายเหลืองอ่ะคุณทำผิดอยู่แล้ว
ไปหาเรื่องผู้โดยสารด้วยมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะพาผู้โดยสารไป
คุณ ผู้โดยสารหาเรื่องผมไอ้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันเออเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวโอ้โหผู้โดยสารหาเรื่องผมไอ้เนี่ยผู้โดยสารยืนอยู่มึงจำได้ไหมน่ะที่ตรงนั้นน่ะ
เอางี้ เอางี้
นั่นน่ะบอกพี่คนนั้นน่ะจำได้เปล่าเนี่ยหาเรื่องเขาอ่ะไอ้เนี่ยกูไล่ออกแล้วไม่พอใจครับเนี่ย
ผู้โดยสารเมาเออผู้โดยสารเมาแล้วช่างมัน อ่าอันนี้เรื่องของเขาเขาจะพูดไป
มาขับวินก็ขับมารยาทตามขึ้นฟุตบาท
อ่าอันนี้พวกเขาเขาจะพูดคนอื่นว่าผิดนะแต่ไม่บอกตัวเองว่าผิดนะเออ
ทางผู้โดยสาร แล้วไปชน ไปชนคนอื่นก็ไม่รับผิดชอบเออ
อันนี้จะบอกตัวเองไม่ผิดอันนี้เราพูดมาไม่มีหลักฐานเลย
โอ้ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยผู้โดยสารก็ยืนอยู่จะให้พาผู้โดยสารมาพูดไหมล่ะเออ
เดี๋ยวตำรวจมา เดี๋ยวเอาตำรวจมานะเดี๋ยวรู้กันว่าเดี๋ยวเปิดวิดีโอคลิปวิดีโอเดี๋ยวรู้เลยว่าใครผิดไม่ผิด
ผู้โดยสารกูเนี่ย เขาบอกเขาพูดถึงมึงอยู่เนี่ย
อ่าอ่าพูดมาจะว่ากันไปตามหลักฐาน
หาเรื่องเขาโน่นนี่นั่นขับรถอะไร
อันนี้ว่าไปตามหลักฐานนะเรื่องจริงไม่จริงนะคุณจะพูดไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่า
ฟุตบาทก็ขึ้น ป้ายขาวก็ไอ้นี่แล้วมาหาเรื่องคนในวินอีก
น้ำลาย อ่า
เออเป็นนักเลงหาเรื่องคนในวินเขาจะให้มึงขับในวินอ่ะเขาก็ไล่ออก
อันนี้ก็มีหลักฐานว่าไปตามหลักฐานนะ
โอ้ ไม่ต้องหลักฐานหรอกพี่เป็นเรื่องกินเนี่ยคนในวินผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ่อ
เขาไม่ให้ขับ ก็มาหาเรื่อง
มา
เนี่ย
มีอะไรพูดอีก มีอะไรพูดไหม
นี่หรอกเนี่ย ไม่อยากจะใช้เขา เขาพูดแค่คุณฝ่ายหนีเนี่ยว่าจะแพ้อะไร
กูอะไรก็ได้อะ
เออกูว่าอะไรก็ได้ ว่าทำมาหากินเลยหาเลี้ยงลูกเมียคุย เขาไม่ขับก็ไม่ขับนี่
อ้าวก็ไม่ได้ขับไงเออแล้วไงอ่ะมึงพูดอะไรเนี่ยก็กูไม่ได้ขับรถเนี่ย
เออ เขาไม่ขับมาต่างคนต่างอยู่เองจะมา
เออ อยู่อะไรอ่ะ
ถ่ายก่อกวนพวกกูทำไม
ก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ไงมึงทำผิดกันไง
อ่ะ มาถ่ายก่อกวนพวกกูอย่างเงี้ย
ไอ้คนทำผิดมันไม่ยอมรับผิดมันก็อย่างนี้แหละมันจะมีปัญหา
เออ เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่มึงมาถ่ายเนี่ยใครให้ถ่าย
อ่ะ ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะคนทำผิดอ่ะไม่เกี่ยวอะไรก็กูมาถ่ายคนทำผิดอ่ะ
เออ แล้วขออนุญาตถ่ายพวกกูขออนุญาตยังอ่ะเออใครให้ถ่ายอ่ะ
คนทำผิดไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะว่าวินมันเป็นวินสาธารณะ
ไอ้เหี้ยกฎหมายก็ไม่อยู่ถ่ายคลิปถ่ายโอต้องขออนุญาตกูเปล่า
เอางี้ไปเอาตำรวจมาไปเอาตำรวจมา
เอออยู่ดีมาถ่ายเหี้ยใครชอบอ่ะ
ไปเอาตำรวจมาเออ
กูไปถ่ายพ่อมึงแม่มึงอย่างเงี้ยเขาชอบไหมล่ะไอ้เหี้ย ไม่ใครชอบหรอก
เฮ้ย อันนี้มันเจาะจงนี่หว่าอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่ากัน
เออ เออ ไม่ใช่อ่ะกูไม่ถ่ายพ่อแม่มึงพ่อแม่มึงก็จะชอบไหมอ่ะอยู่ดีกูไปถ่ายอ่ะ
อ้าวถ้าพ่อแม่กูไม่ทำผิดอ่ะก็ถ่ายไปดิเออ
อ่ะ เกี่ยวผิดไม่ผิดหรอกไอ้เหี้ยมันสิทธิส่วนส่วนตัวถ่าย
เออ มึงจะเอาไปโพสอะไรเรื่องของมึงเหรอไอ้นี่ว่าไปตามกฎหมายเว้ย
เออ หมายอะไรอ่ะ
ไอ้เรื่องที่มึงมาทำอย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าคุกคาม
ความอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบอ่ะ
อ่าเนี่ยคุกคามเห็นป่ะ
ไม่ชอบไอ้เหี้ยไม่ชอบ
อ่าคุณไม่ชอบก็เรื่องของคุณมันเป็นเรื่องของคุณ
ไม่ชอบอ่ะ
เออเออไม่ชอบก็เรื่องของคุณใครไม่ชอบก็เรื่องของคุณ
เออ ชอบไงก็เหมือนแบบว่ามากวนพวกกูไง
เออ ถ้าคุณไม่ทำผิดอ่ะคุณจะกลัวอะไรล่ะ
เออ กูไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วเอออันไหนกูว่าผิดกูยอมรับเออ
ใช่ป่ะ อ่าก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วอ่ะเออนะเสียงมันสูงอ่ะ
แต่กูไม่ชอบไอ้มึงมาถ่ายอ่ะ
ก็คนทำผิดอ่ะเออ
เออกูไม่ได้อนุญาตเนี่ยกูไม่ได้อนุญาตที่มาถ่าย
ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ถ่ายอย่างเดียวผมจะไปแจ้งความด้วย
อ่ะ เออก็แจ้งไปดิ
นะ เออไปแจ้งความแจ้งขนส่งด้วยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แจ้งไปดิเออกูก็แจ้งเหมือนกันกูก็มีของมึงอยู่กูแจ้งได้เนี่ย
ผมเอาสุดอยู่แล้ว ผมเอาสุดอยู่แล้วผมอ่ะไม่มีปัญหา
ของกูก็มีอยู่กูก็แจ้งได้กูแจ้งกูทั้งหมดไอ้เหี้ยป้ายขาวฝาด
นี่นะ
หาเรื่อง
กลับรถในที่ห้ามกลับเนี่ยก็เห็นอยู่ ตรงเนี้ยเขาห้ามกลับรถ แล้วรถเนี่ยมันปล่อยไฟเขียวออกมา มันกลับรถกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอันตรายได้แล้วเข้าวินเห็นไหม
ไหนอ่ะไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะดูด้วยไอ้เหี้ยเขากลับมาจากไหนอ่ะเขาเลี้ยวซ้ายมา
เข้าวินเห็นปะ อ่ะ ใช่ไหม ตอนนั้นไม่เกิดอันตรายได้สุ่มเสี่ยงแล้วก็อันตราย
เออเป็นหน้าที่ของตำรวจ
เออเดี๋ยวก็ว่ากันว่าไปตามตำรวจ
ไหนผิดพวกกูไม่ผิดแต่ว่ามึงมาถ่ายกูเนี่ยกู
อ่าอ่าอ่า
ไม่อนุญาตให้ถ่ายหรอก
เออ
ไอ้เนี่ย
คุณไม่อนุญาตก็เรื่องของคุณ
เอามาวิ่งรถไปวิ่งรถเออลงใจไปไปวิ่งรถวิ่งรถเราเรามาหากินโว้ย
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมยืนอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
ผมไปก่อกวนใครเปล่าพี่ ผมถามนะตามกฎหมายอ่ะ
อ่า ไม่แล้วแล้วเหตุเกิดอะไรขึ้นเลย
คือตอนเนี้ยผมกำลังยืนไลฟ์สดอยู่ตามแบบ บรรยากาศอะพี่ อันเนี้ยไอวินเนี่ยเบอร์หนึ่งอ่ะมันเข้ามา
อ่าไม่ต้องไปชี้อ่า
เข้ามาซาเวียผมเข้ามาผลักอกมาด่ามาว่าผมว่าผมไม่ถ่ายถ่ายพวกเขาอ้าวผมก็บอกถ้าผมจะติดถ้าจะติดรูปพวกคุณอ่ะมันก็ได้เพราะคุณทำผิดกัน
อ่า อืม อ่าฮะแล้ว
เขาบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์ บอกเอ้าทำไมผมไม่มีสิทธิ์อ่ะผมใช้รถใช้ถนนเนี่ย คุณอ่ะมากลับรถที่ห้ามกลับแล้วปาดตัดหน้าผมอย่างเงี้ยผมก็เดือดร้อนผมก็มีสิทธิ์ที่จะถ่ายคุณไว้เพื่อดำเนินคดีคุณได้ผมเดือดร้อน
อ่า อ่า แล้วผมแล้วยังไงต่อเอ่ย
เหมือนเหมือนกับการขึ้นฟุตบาทอ่ะพี่
อ่าฮะ
ขับรถฟุตบาทผมมีสิทธิ์ถ่ายไหม
อ่าเข้าใจอ่าแล้วยังไงต่อ
ทำผิดกฎหมายเอาแล้วเนี่ยเขาเอามามาบอกห้ามถ่ายเขามาผลักอกผมมาขวางกล้องผม
ครับ
คือผมก็บอกว่าเฮ้ยผมทำผิดอะไรผมไม่ได้ไปรังควานอะไรคุณเลย
ครับ
แค่นั้นเองเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เนี่ยที่ห้ามกลับผมก็บอกว่าเออผมว่าไลฟ์สดบอกว่าเนี่ยกลับรถเนี่ย แต่ทางรถมันตรงมามันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ห้ามกลับกันเพราะกลับทีมันกลับเป็นขบวนไปตัดหน้าเขาอย่างนี้ผมก็บอกไปอย่างนี้
อ๋อ
แต่เขาบอกเขาไม่รับผิดอ่ะบอกแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะเออเขาก็เถียงข้างๆกู
คือ อ่า คืออ่าเราอยากจะช่วยเป็นพลเมืองดีถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับพี่ผมขอได้ปะ ผมผิดไหมถ้าอย่างเงี้ย
โอเคแล้วยังไงต่อแล้วตอนนี้เออเขาเขาได้ทำร้ายร่างกายอะไรเราไหม
ตอนเนี้ยผมมีหลักฐาน เขาผลักอกผมมาขวางผมแล้วก็ปัดกล้องผม
อ๋อ
อันเนี้ย ผมก็ถ่ายคลิปไว้การกระทำผิดของเขา
แล้วเรา อ่า
ที่เขามาเขาก็ถ่าย
อ่า เอาทีละส่วน ตอนเนี้ยเราเอ่อมีความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินไหมครับ
คือตอนนี้ผมไม่เสียหายชีวิตต่อทรัพย์สินไม่มีอะไรเสียหายครับ ไม่มีอะไรเสียหาย
ก็คือ อ่าแล้วประสงค์จะเดินอ่าประสงค์จะดำเนินคดีเรื่องชีวิตและทรัพย์สินของเราไหม
คือ เรื่องการจราจรที่
อ๋อถ้าเกิดการจราจรอ่ะ
ใช่เพราะว่าให้ควบคุมพฤติกรรมเขาหน่อยเพราะการกระทำของเขามาทุกวันเลย
เดี๋ยว อ่า เพราะว่าอ่าฝั่ง ของจราจรนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังพี่เขาหน่อย
ไอ เข้าใจที่เข้าใจเราเราแล้วทีเนี้ย เราสนใจแบบว่า ไปร้องทุกข์ไหม
ใช่พี่ผมสนใจที่จะไปสอนอพี่
ไป ไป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 
ผมมีคลิปวิดีโอหลักฐานนะ
อ่ะ ไปไปเลย ดีกว่า
แต่จริงๆอ่ะผมไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ถ้าไม่ให้เรื่องถึงขนาดนั้นขอแค่เพียงว่าให้เจ้าที่ที่ดูแลอยู่อ่ะพี่มาช่วยบอกเขาหน่อยก็แค่นั้นเองง่ายๆเพราะอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้มันอันตราย
อ่ะอ๋อต้องการแค่นี้ อ๋อ
เนี่ยเห็นป่ะพี่เห็นป่ะเนี่ยผมก็เห็นเนี่ยกล้องมันก็เห็น
ดีดีแล้วช่วย
หลักฐานก็มี
ช่วยเหลือกันช่วยกันสอดส่อง
เนี่ยพี่ตัดรถมาว่ารถมันตรงมาเนี่ยตัดมาเนี่ยเห็นป่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยว
ผมขับมาเนี่ยผมก็สะบัดแล้ว
ได้ได้เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจเรานะเดี๋ยวพี่จะประสานเดี๋ยวประสานจราจรมาดูให้โอเคไหม
พี่ อ่า ครับพี่ ถ้าถ้ามันไม่เห็นผลนะผมก็ต้องไปสอนอจริงๆแค่นั้นเองผมไม่อยากรบกวนพี่นะ
ได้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  ได้ได้เข้าใจเข้าใจเรา
เอา
ก็คือ
เข้าใจเรา
แค่หนักจากเบาเบาไปหาหนักแค่นั้นแหละพี่เอาแค่พี่
อ่าได้ ได้เพราะว่าเดี๋ยวประสานจราจรดูให้ส่วนเรื่องอ่า เอ่อเกี่ยวกับทรัพย์สินและชีวิตเราเนี่ยไม่ติดใจเอาความนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่ติดใจพี่แค่ผลักอกปัดกล้องให้มามาซาเวียผมไม่มี
โอเค ได้ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้เราทำไม่ถูกนะ
ปัญหาหรอก
เออใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมเออไปไปโรงพักดีกว่าไป
ใช่พี่
มันจะได้มีเป็นหลักฐานไปบ้างจริงจริงไปไปไปจริงไม่พี่ก็ไม่ยอมถ้าอย่างเงี้ย
ครับพี่
จริงจริง
ผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้ผิดอะไรผมไม่ได้เสียหายอะ
ไม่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 เข้าใจแต่ไปลงแบบบันทึก จราจรดำเนินการให้ตามที่เราร้องขอโอเคไหม
ครับ ครับผมจะยังไงก็ขอให้ผมเห็นผลด้วยพี่
เอางี้ อะไรนะ
ขอให้เห็นผลในประจักษ์นะพี่ว่าเห็นผลนะพี่เห็นผลว่าไม่ต้องทำอีก
อ่า เห็นผล อ๋อ
แค่นั้นเองเพราะมันทำกันทุกวัน
ได้ได้ อ่าไปเดี๋ยวไปลงเป็นลายลักษณ์อักษรไหมว่าเราประสงค์ยังไงแล้ว
ครับพี่
เรื่องของที่ว่าเขามาพาอะไรเราด้วยอย่างนี้เนาะ
ครับ
เพราะทีนี้ทางจราจรผมเนี่ยทางในทางผ่านสายสายด่วนเนาะ
ครับ
ตอนแรกก็นึกว่ากลัวแบบปะทะอะไรกัน
ก็จะปะทะแล้วพี่เขาจะทำร้ายผมแล้ว
ผมเออผมผมเลยรีบมาแต่ทีนี้ทางพี่ที่แจ้งว่าฝั่งนู้นผมก็ไปวนหาตั้งนานที่ไม่ใช่ว่าอะไรนะนานๆน่ะคือคนหาทางนู้นแต่ทีนี้มัน
ใช่
พี่บอกมาอยู่ทางนี้เอาก็เลยแบบช้าหน่อยขอโทษทีนะ
ครับพี่
เออแล้วทีเนี้ยเอางี้เอางี้ดีกว่าเออ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ประสานจราจรให้แต่ว่าเรื่อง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 เอ่อที่ว่าเราปะทะคารมอะไรกันเนี้ยเราไปลง
ขอบคุณมากพี่ ครับ
ไปไปที่โรงพักดีกว่า
ครับ
แต่จะจะปล่อยผ่านปล่อยผ่านก็ได้เนาะ
อย่างนั้นเหรอพี่
อ่าเอาเอางั้นดีกว่า
อ่าได้พี่ผมเชื่อพี่นะเพราะผมก็ไม่มีเจตนาทำร้ายใคร
อ่าอ่าเพราะว่าเรา เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจใช่ไง
ครับ
อ่าเพราะว่าเราอยู่เงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เกิดถ้าเกิด
ถ้าพี่ถ้าพี่ว่าผมผิดก็ว่าตามผิดอะไรผมไม่รู้ผมผิดอะไร
ฮะ
ผมก็ยังไม่รู้ผมผิดอะไรอ่ะที่เขามาซาเวียผมมาทำร้ายผมเนี่ย
เอ้า เออก็นั่นแหละไม่พี่ไม่ได้ว่าเราผิดนะ อ่าพี่ไม่พี่ไม่ว่าเราผิด
เขามากล่าวหาผมว่าผมไปรบกวนเขาไปก่อกวน
อ๋อเออ
บอกว่าผมไม่ได้วิ่งวินนี้แล้วไล่ออกไปแล้วจะมาก่อกวนทำไมผมผมไม่ได้ก่อกวน
แต่พี่ พี่มองมองเราเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำไงก็เลยต้องไปปกปกป้อง
เข้าใจเข้าใจ ใช่ไปช่วยนะนี่มาช่วยแนะนำแล้ว
ครับพี่
สิทธิ์เรา
เนี่ยเออ
ขอบคุณมากพี่
เออ
ครับผม
แต่ทีเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเรามาทำนู้นอย่างนี้อีกถ้าเราไม่ไปลงไว้เดี๋ยวมันก็จะเป็นอะไรอีก ก็แบบไปลงเป็นหลักฐานไว้หน่อยปะ
ก็ถ้า ผมพูดตรงๆนะพี่ถ้ามันไม่เห็นผลจริงๆอ่ะตรงเนี้ยผมก็ต้องทำอีกเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยไอเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
กี่รอบแล้วก็ไม่รู้เนี่ยไอเบอร์ยี่สิบแปดเนี่ย
อ่า แต่
เนี่ยผมก็ถ่ายไลฟ์สดอยู่เนี่ยผมก็พูดอยู่
อ่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นไปลงไว้เป็นหลักฐานดีกว่าจะได้
ผมจะไปแจ้งความเอาผิดเขาด้วยให้จราจรอ่ะมาเอาผิดเขา
อ่าอ่าดำเนินการในส่วน ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วย
ผมจะเอาหลักฐานในคลิปวิดีโอ ไปแจ้งเจ้าที่จราจรเพื่อให้เจ้าที่จราจรอ่ะ
อ่า
ไปเรียกเขาเพื่อไปปรับ ลหุโทษ
โอเค
เพราะมันกำผิดซึ่งหน้าเมื่อกี้นี่เอง
โอเค
แค่นั้นแหละพี่
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่สอนอดีกว่า
ไป ไปดีกว่า
ครับพี่ แล้วผมจะไป
เราเรา
แล้ว
ยังไงอ่ะ
รถอะไรมาเรารถอะไรมา
แล้วเราจอดอยู่ไหนครับ
ผมจอดอยู่ซอยยี่สิบสามพี่
ไปที่สาม
อ๋อ
เดินไปเอารถไหม จะไปไงพี่โทรมอเตอร์ไซค์มา
เอาพี่สะดวกไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตามไปแล้วกัน
อ่าไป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 
เอาบัตรประชาชนผมไว้ไหม
ไม่ไม่ไม่เราไปที่นั้นเลยไปที่ร้อยเวรเลย
เดี๋ยวไปที่หน้าร้อยเวรเลย
จะรบกวนพี่สองคนไหมเนี่ยอยู่ดีๆก็มาอย่าง
ไม่รบกวนไม่รบกวน
ไม่มัน
เงี้ย
ไม่รบกวนไม่รบกวนจะรบ
เป็นหน้าที่พวกผมอยู่แล้ว
อ๋อเหรอเนี่ย
จะรบกวนยังไง
ใช่
ชอบใจใหญ่เลยนึกว่าผมเกมแล้วชอบใจ
อ่ะไป
เออไป
เข้าใจแล้วพี่
เออเราจะได้เอ่อไปทำให้ครบขั้นตอน
อ่าเข้าใจ จะได้เป็นหลักฐานแล้วด้วย
จะได้ป้องกันเราด้วยไป
เพราะ เพราะความปลอดภัยเราด้วยแหละ
ครับพี่
เกี่ยวก็ไม่อยากจะนั่น
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดนะพี่
ได้ครับได้ได้ได้
เพราะว่ามันจะสบายใจทั้งสองฝ่าย
ครับครับครับ
ขอบคุณมากพี่
ถูกต้องถูกต้อง งั้นเดี๋ยวไปเลยนะเดี๋ยว
เจอที่สอนอพี่
ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกพี่จะได้ไปรอที่สอนอเลย
ได้พี่ขอบพระคุณมากพี่
ครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
แค่นี้เหรอจอดไว้ฝั่งนี้เหรอ
เดี๋ยวผมทะลุไปพี่ทะลุเขาเนี่ยไปทะลุไป
อ๋อโอเคโอเค
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่